สวัสดีครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสแบ่งปันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งพระธรรมในวันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ 21 นะครับ ในช่วงชีวิตหนึ่งของพี่น้อง เราจะพบว่า มักจะมีจุดใดจุดหนึ่งครับที่เราเกิดบาดแผลลึกในชีวิตแล้วบาดแผลนี้แหละครับมันทำให้ชีวิตของเราไปต่อไม่ได้หรือทำให้ชีวิตของเรานั้นไปไม่ถึงไหน และพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้เชี่ยวชาญครับ ในการเยียวยารักษาบาดแผลลึกนั้น เพราะพระองค์รู้ว่าตราบใดก็ตามที่เราไม่ได้รับการแก้ไข ชีวิตเราจะเป็นพรต่อไปไม่ได้และเราจะเป็นพรต่อสิ่งรอบข้างต่อผู้คนรอบข้างต่อแผ่นดินของพระองค์ไม่ได้ และตรงนี้แหละครับเราจะต้องได้รับการเยียวยารักษาก่อนเพื่อให้แผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นเกิดได้ในชีวิตของเราครับ พี่น้องครับพระธรรมยอห์นเนี่ย ก็คือเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ข่าวประเสริฐของพระองค์ ถ้าพี่น้องเช็คดีๆนะครับในบทที่ 19 ยอห์นบทที่ 19 นั้นพูดถึงเรื่องของการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์บทที่ 20 ครับก็คือเรื่องราวของ การฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ สุดยอดมากครับและตอนท้ายของบทที่ 20 ก็ได้กล่าวถึงจุดประสงค์ของหนังสือพระธรรมยอห์นครับว่าใครก็ตามที่ได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วคนนั้นก็จะมีชีวิตอยู่โดยพระนามของพระองค์ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะครับครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยที่บทที่ 20 ครับไม่ต้องมีบทที่ 21 ก็ได้ตัดออกนะทุกอย่างก็ยังสมบูรณ์แบบอยู่ แต่ บางครั้งครับของที่ห้อยท้ายมาเนี่ย มันก็มีดีของมันนะ เพราะอะไรครับเพราะว่าพระธรรมยอห์นเนี่ยก่อนที่จะไปต่อพระธรรมกิจการก็คือสาวกของพระองค์จะไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ย จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขบางอย่าง ซึ่งเป็นบาดแผลลึกของเปโตร และ พวกเราทุกคนครับ เราไปเรียนรู้พระธรรมนี้ด้วยกันครับ หลังจากที่พระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนนะครับพระองค์ก็ปรากฏกับนางมารีชาวมักดาลา แล้วพระองค์ก็ไปปรากฏกับเหล่าสาวกนะครับในห้อง แล้วพระองค์ก็ปรากฏกับโทมัสยืนยันเลยนะครับว่าพระเยซูทรงฟื้นคืนพระชนแล้วพระองค์ก็บอกกับสาวกว่าให้ไปเจอพระองค์อีกทีหนึ่งที่ทะเลสาบกาลิลี ในพระธรรมยอห์นบทที่ 21 นะครับข้อ 1-4 เปโตรก็รอมาหลายวันมากน่าจะประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ทำไมพระเยซูไม่มาสักทีหนึ่งเขาก็เลยเบื่อๆครับแล้วก็บอกกับพวกสาวกว่าข้าจะไปจับปลา พวกสาวกก็คงคิดเหมือนกันครับพระเยซูไม่มาสักทีหนึ่งโอเค เราจะตามท่านไปจับปลาด้วยแล้วทุกคนนะครับก็ขึ้นเรือไปหาปลาครับ พี่น้อง ไม่น่าเชื่อนะครับ หลายครั้งเราก็ไม่ต่างกับเปโตรและสาวก เราอธิษฐานทูลขอกับพระเจ้าเรารอคำตอบจากพระองค์แต่คำตอบของพระองค์ก็ไม่มาสักทีหนึ่ง แล้วท้ายที่สุดครับเราก็บอกกับตัวเองว่าไม่อธิษฐานละ ไม่อ่านพระคัมภีร์ละ จะกลับไปดูซีรีส์เกาหลีเหมือนเดิม ไม่เอาละจะกลับไปดูบุหรี่เหมือนเดิม ไม่เอาละ ฉันอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจ พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้อันตรายมากครับ ขอพระเจ้าทรงนำนะครับเพราะว่าผลของพระวิญญาณก็คือความรู้จักบังคับตนครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และพระองค์มีวัตถุประสงค์บางอย่างครับที่พระองค์ประวิงเวลา ซึ่งจริงๆนะครับพระองค์อยู่กับเขาเพียงแค่40วันแต่พระองค์ยอมยืดระยะเวลาตรงนี้ขึ้นมา เพื่อจะทำอะไรบางอย่างที่สำคัญมากกับชีวิตของพวกเขาครับ และพวกสาวกครับซึ่งเคยเป็นชาวประมงมาก่อน เขาก็ใช้ความชำนาญและประสบการณ์ของเขาหาปลาทั้งคืนครับแต่ปรากฏว่า หาไม่ได้เลย จนกระทั่งรุ่งเช้าครับเขาถึงสังเกตได้ว่า มีชายคนหนึ่งอยู่ที่ฝั่ง แล้วตะโกนมาว่าลูกเอ้ยยังไม่ได้ปลาหรอกหรือ เขาก็บอกว่าโอ้ยังเลยครับลุง ว่าแล้วลุงคนนั้นก็บอกว่า จงทอดอวนลงด้านขวาเรือ แล้วเจ้าจะได้ปลามาบ้าง เขาก็งงๆนะครับ ไอ้ยะ พวกเราเนี่ยนะเป็นชาวประมงหาปลามาทั้งคืนหาไม่ได้แต่ยังไงก็เหอะมันก็เช้าแล้วไม่ได้อะไรเลย กำจุดๆๆดีกว่ากำตดใช่ไหมครับว่าแล้วก็เลย ทอดอวนลงไปด้านขวา แล้วก็ปรากฏว่าได้ปลามาเป็นอันมากจนกระทั่งลากขึ้นไม่ไหว พี่น้องครับจริงๆแล้วนะครับ การลงอวนข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยไม่ต่างกันเลย ด้วยผลว่าเรือมันไม่ได้ลำใหญ่อะไร แต่ กุญแจสำคัญก็คือเรื่องของความเชื่อฟังครับ พี่น้องครับ เราอย่าเอาประสบการณ์ของเราเนาะที่มีมาเนี่ยไปเทียบกับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำเพื่อจะได้รับการเยียวยาก็คือ เราต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังครับ และเชื่อฟังนี้แหละจะช่วยเหลือเรา ในข้อที่7ข้อที่8นะครับจากนั้นยอห์นก็บอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเขาก็หยิบเสื้อมาสวมและเพราะว่าตอนนั้นเขาถอดเสื้อและตัวเปล่าอยู่แล้วก็รีบกระโดดลงทะเลเลยว่ายครับแต่สาวกคนอื่นนั้นนั่งเรือมาและลากอวนที่ติดปลาเต็มนั้นมาด้วย เพราะว่าพวกเขานั้นอยู่ห่างจากฝั่งไม่มากครับประมาณแค่100เมตรเท่านั้นเอง การกระโจนลงน้ำของเปโตรนะครับเป็นการบ่งบอกลักษณะนิสัยของเขาว่าเขาเป็นคนตรงคิดไวทำไวและนี่แหละครับคือหนึ่งในลักษณะของผู้นำแต่การเป็นผู้นำในลักษณะนี้ก็มีข้อเสียเหมือนกันครับเพราะมักจะเกิดความผิดพลาดและเกิดได้จากความใจร้อนนั้น และตอนนี้ครับ ที่พระเยซูมาช้า เพราะพระเยซูกำลังทำอะไรบางอย่างครับเพื่อที่จะช่วยเหลือเขาให้ทำงานยิ่งใหญ่ของพระองค์ต่อไปได้ ในข้อที่9ถึง12นะครับ เมื่อพวกเขาขึ้นมาบนฝั่งก็เห็นถ่านติดไฟอยู่มีปลาวางอยู่ข้างบนและมีขนมปัง พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเอาปลาที่พวกท่านจับได้มาบ้างสิ ซิโมนเปโตรจึงลงไปในเรือแล้วลากอวนขึ้นฝั่งอวนนั้นเต็มไปด้วยปลาตัวใหญ่ๆมีถึง153ตัวแม้จะมีมากขนาดนั้นอวนก็ไม่ขาดพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่ามารับประทานอาหารกันเถิด และเมื่อเห็นขนมปังกับปลา พี่น้องคิดถึงอะไรครับ แน่นอนเราคิดถึงขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยฝูงชน มาฟังเรื่องราวคำสอนของพระเยซูตั้งแต่เช้าจดเย็น แล้วเขาก็เหนื่อยเพลียไม่มีอะไรกิน พระเยซูก็สงสารเขาพวกเขาทั้งหลายนั้นเหมือนกับแกะที่ไม่มีผู้เลี้ยงพระองค์จึงดูแลพวกเขา ที่จริงแล้วพระองค์กำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเปโตรครับ จากนั้นนะครับในข้อที่12ข้อ13และ14พวกสาวกก็ไม่มีใครกล้าถามว่า พระองค์เป็นใคร เพราะว่าพวกเขารู้อยู่แล้วครับว่า พระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้ามาอยู่กับพวกเขา พระเยซูทรงหยิบขนมปังแจกให้พวกเขา แล้วก็หยิบปลาแจกด้วย นี่เป็นครั้งที่3นะครับที่พระเยซูทรงสำแดงแก่พวกสาวกหลังจากที่พระองค์ทรง เป็นขึ้นจากความตายแล้ว และต่อจากนี้นะครับจะเป็นการอธิบายเรื่องราวในอดีตเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจบทสนทนาระหว่างพระเยซูกับเปโตรได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับหลายครั้งเลยพระเยซูตรัสว่าพระเยซูจะสิ้นพระชนและจะทรงฟื้นคืนพระชนในพระธรรมมาระโกนะครับบทที่14ข้อ27ถึง30ได้กล่าวไว้ว่าพระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่าพวกท่านทุกคนจะทิ้งเราเพราะมีคำเขียนในพระคัมภีร์ว่าเราจะประหารฝูงแกะและแกะฝูงนั้นจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากพระเจ้าทรงให้เราเป็นขึ้นมาแล้ว เราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่าน เปโตรหัวหน้าสาวกก็ทูลตอบพระองค์ว่า พระเยซู ถึงแม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะไม่มีวันละทิ้งพระองค์ ในยอห์นบทที่13นะครับข้อ37ได้ให้เพิ่มเติมในรายละเอียด เปโตรได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขายินดีจะสละชีวิตเพื่อพระองค์หรือแปลว่าต่อให้ตายเขาก็จะไม่มีวันทอดทิ้งพระองค์และในข้อ38ครับพระเยซูก็ตอบกับเขาว่าเปโตร เจ้าจะสละชีวิตเพื่อเราจริงๆเหรอ เราจะบอกความจริงแก่เจ้าว่า ก่อนไก่ขัน เจ้าจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง และเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นครับพระเยซูก็สั่งสอนต่ออยู่ในห้องชั้นบนนั้น แล้วยูดาสก็ทรยศพระองค์พระเยซูถูกจับกุม สาวกแตกกระเจิง พระเยซูก็ถูกจับ ไปไต่สวนที่บ้านของมหาปุโรหิตคายาฟาส แล้วเปโตรครับก็แอบตามไปห่างๆณลานบ้านของคายาฟาส ในมาระโกบทที่14นะครับข้อ66ถึง68ได้กล่าวว่า ระหว่างที่เปโตรอยู่ที่ลานข้างล่าง มีหญิงคนหนึ่งครับใน พวกสาวใช้ของมหาปุโรหิตเดินมา เมื่อเห็น เปโตรผิงไฟอยู่ นางจ้องมองเขาแล้วก็พูดว่า เจ้าอยู่กับเยซูชาวนาซาเรตแน่นอนเลย เจ้าอยู่กับเขา แล้วเปโตรก็ปฏิเสธว่า พูดอะไรอ่ะที่จะพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่องข้าไม่เข้าใจ แล้วเปโตรก็หนีออกจากลานบ้านไปอยู่ที่ประตูบ้านครับพอพูดถึงลานบ้านที่มีการผิงไฟคราวนี้พอเข้าใจยังครับว่าทำไมพระเยซูถึงรอเปโตรแล้วผิงไฟรออยู่ที่ชายหาดนั้น ด้วยผลง่ายๆครับพระเยซูกำลังนำเปโตรกลับไปสู่อดีตเพื่อจะเยียวยาแก้ไขที่จุดนั้นครับ จากนั้นนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่14ก็ได้กล่าวต่อว่า หลังจากที่เปโตรย้ายจากลานบ้านไปที่ประตูก็ดันไปเจอสาวใช้คนเดิมครับพี่น้องครับเวลาเราทำผิดเนาะมันจะเป็นแบบนี้แหละยิ่งหนีมันจะยิ่งเจอครับ แล้วสาวใช้คนนั้นก็ยืนยันชัดเจนกับคนเหล่านั้นที่อยู่ตรงประตูว่าคนนี้คนนี้เป็นพวกเขาด้วยแน่นอน ส่วนเปโตรนะครับทำไงได้ล่ะครับปฏิเสธเป็นพันวันไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่รู้จักคนนี้ทำไมเขาต้องพูดแบบนี้ครับหลักการง่ายๆครับขืนบอกไปโดนจับตายแน่ๆยังไงต้องเอาชีวิตรอดไว้ก่อนครับ สักครู่หนึ่งครับก็เริ่มมีคนสังเกตว่ามีการเอะอะโวยวาย คราวนี้แหละครับไม่ใช่แค่หญิงคนนั้นกับคนที่อยู่ที่ประตูอย่างเดียวคราวนี้ทุกคนครับเดินห้อมล้อมลุมมาที่เปโตรเลยแล้วก็มีคนหนึ่งพูดว่าเจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่ๆเพราะสำเนียงของเจ้านั้นส่อว่าเจ้าเป็นคนกาลิลี ในยอห์นบทที่18นะครับให้เพิ่มเติมว่าทาสคนหนึ่งของมหาปุโรหิตซึ่งเป็นญาติกับคนที่เปโตรฟันหูขาดนั่นแหละครับ ยืนยันว่าเป็นเปโตรแน่ๆถ้าคุณเป็นเปโตรคุณจะทำยังไง เมื่อเปโตรจวนตัวครับไม่รู้จะทำยังไงผู้คนก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยเริ่มในพระคัมภีร์เขียนบอกว่าเขาก็เริ่มสบถสาบานครับ บอกว่าคนนี้ข้าไม่รู้จัก พี่น้องครับถ้าพูดเป็นภาษาไทยสำเนียงไทยนะครับก็ต้องบอกว่าขอให้ฟ้าผ่าตายยังไงข้าก็ไม่รู้จักคนนี้เอาข้าไปผ่าตายที่ไหนก็ได้ข้าไม่รู้จักคนนี้ และทันใดนั้น เสียงไก่ขันก็ดังขึ้น แล้วเปโตรก็ระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสว่าก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้เป็นทุกข์ยิ่งหนัก พี่น้องครับที่พระเยซูทรงผิงไฟ ที่ชายหาดนั้น จริงๆแล้วพระเยซูไม่ได้ต้องการตอกย้ำความผิดฝังลึกในชีวิตของเปโตรว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนบาปเขาเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นครับแต่พระองค์ทรงนำเขากลับไปเพื่อที่จะแก้ต้นตอของปัญหานั้น ยกตัวอย่างง่ายๆครับอย่างตัวผมเองเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยผมมีปัญหาผมไม่กล้าขึ้นไปบนดาดฟ้าตอนกลางคืนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความน่ากลัวเป็นสัญลักษณ์ของความวังเวงเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายผมไม่กล้าขึ้นไปครับ แต่เมื่อผมได้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ในค่าย พอผมกลับมาบ้านครับ ผมก็กล้ากลับขึ้นไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง และผมให้ความรักของพระเยซูขับไล่ความกลัวของผมออกไปสิ้น จนบัดนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้าครับฉันใดก็ฉันนั้น พระเยซูทรงนำเปโตรกลับไปที่ เกิดบาดแผลลึกในชีวิตของเขา เพื่อเยียวยารักษาบาดแผลในใจนั้นให้หายดีเสียก่อน กลับมาที่ยอห์นบทที่ 21 นะครับในข้อที่ 15 เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้ว พระเยซูก็ตรัสกับซีโมนเปโตรว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเรามากกว่านี้หรือถ้าพี่น้องสังเกตดีๆนะครับพระเยซูไม่พูดว่าเปโตรบุตรยอห์นแต่พระเยซูพูดว่าซีโมนบุตรยอห์นเพราะว่าซีโมนนั้นนะแปลว่าต้นอ้อครับจิตใจเขากำลังหวั่นไหว เขามีบาปแผลลึกในใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขเขายังเป็นเปโตรไม่ได้ครับเปโตรแปลว่าศิลาที่เข้มแข็งก่อนที่เขาจะเข้มแข็งนั้นเขาต้องได้รับการเยียวยาตรงนี้ก่อน แล้วพระเยซูก็ตรัสกับเขาว่า ท่าน รักเรา มากกว่าพวกนี้หรือคำถามก็คือพวกนี้คืออะไรครับ ง่ายๆเลยนะครับสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเขาก็คือ ปลาและขนมปัง ซึ่งหมายถึง ผู้คนครับที่ยังไม่มีผู้เลี้ยง พระเยซูบอกว่าท่านรักเรามากกว่าพวกนี้หรือ คำว่ารักคำนี้ครับภาษากรีกเรียกว่าอากาเป้ เป็นความรักขั้นสูงสุดของพระเจ้าที่สามารถเสียสละชีวิตเพื่อมนุษย์ได้ เปโตรตอบพระเยซูว่า ใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์แต่ถ้าสังเกตดีๆนะครับคำที่เปโตรใช้คำว่ารักนี้คือคำว่าฟิเลโอครับแปลว่าความรักฉันเพื่อน เปโตรกำลังบอกพระเยซูว่า เขารักสิ่งที่พระองค์บอกได้แต่เขารักได้เพียงแค่ฉันเพื่อนเท่านั้น พี่น้องครับมีบางอย่างผิดปกติแน่นอนพระเยซูบอกว่าให้รักอย่างอากาเป้แต่เปโตรบอกว่ารักได้เพียงแค่ฟิเลโอ ในข้อที่16นะครับพระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่สองว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ยท่านรักเราหรือ เขาทูลตอบพระองค์ว่าใช่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาว่าจงดูแลลูกแกะของเราเถิด พี่น้องครับ พระเยซูถามเปโตรคำว่าเจ้ารักเราหรือถ้าสังเกตดีๆจะพบว่าทั้ง3ครั้งพระองค์พูดไม่เหมือนกันครับ ครั้งแรก พระเยซูถามซีโมนว่า เจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ พระองค์ถามอากาเป้ ซีโมนตอบฟิเลโอ รักแบบเพื่อน ซึ่งตรงนี้ไม่ชัดเจนครับว่าตกลงหมายถึง คนทั่วไปหรือหมายถึงพระองค์แน่ๆเพราะฉะนั้นครั้งที่สองครับพระองค์เปลี่ยนคำถามพระองค์ถามว่า เจ้ารักเราหรือคือเปลี่ยนศูนย์กลางเลยครับจากสิ่งของทั้งหมดมาอยู่ที่พระองค์โดยตรงแล้วดูว่า ซีโมนเปโตรจะตอบว่ายังไง สรุปก็คือซีโมนเปโตรก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าฟิเลโอเพราะว่าเขาไม่สามารถรักพระองค์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเขาได้เพราะว่าความรักของพระองค์นั้นไม่มีขีดจำกัดคำถามคือทำไมเขาถึงไม่สามารถรักพระองค์ได้เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเขา เพราะในอดีตครับ เขาเคยปฏิญาณว่า แม้ว่าทุกคนจะละทิ้งพระเยซูแต่เขาจะไม่มีวันละทิ้งพระองค์ ถึงขนาดบอกว่าต่อให้เสียชีวิตต่อให้ต้องสละชีวิตเขาก็จะไม่มีวันทอดทิ้งพระองค์ แล้วจริงๆเกิดอะไรขึ้นครับณกองไฟที่ลานหน้าบ้านมหาปุโรหิตคายาฟาสเขากลับสาบานว่า ขอให้ฟ้าผ่าตายถ้าเขารู้จักพระองค์ คราวนี้พอเข้าใจยังครับว่าทำไมเขาถึงไม่สามารถรักพระองค์แบบอากาเป้ได้ เพราะเขาเคยสัญญาแบบอากาเป้มาก่อนแต่เขาทำไม่ได้เขาผิดสัญญาที่ให้ไว้กับพระเยซูคริสต์ เราก็เหมือนเปโตรครับ เราก็ไม่ต่างกัน เราทุกคนมีบาดแผลลึกครับที่เราทำผิดต่อพระองค์เอาไว้ เรามีบาดแผลลึกบางอย่างที่ฝังลึกในตัวเรา เราไม่สามารถ ให้อภัยตนเองได้แล้วในข้อที่17นะครับ พระองค์ก็ตรัสกับเปโตรเป็นครั้งที่3ว่า ซีโมนบุตรยอห์นเอ๋ย ท่านรักเราหรือ จากนั้นเปโตรก็เสียใจมาก ที่พระองค์ตรัสกับเขาครั้งที่3ว่าเจ้ารักเราหรือพี่น้องรู้ไหมครับว่าทำไมเปโตรจึงเสียใจมากเพราะพระเยซูไม่ได้บอกว่าพระเยซูอากาเป้เขาอีกต่อไปแต่พระองค์กลับบอกว่าพระองค์ฟิเลโอเขา เพราะพระองค์รู้ว่าถ้าพระองค์บอกเขาว่าอากาเป้เป็นรอบที่สาม ชีวิตเขาจะจมดิ่งและไปต่อไม่ได้ เขาจะรู้สึกผิดจนเขาไม่สามารถดำเนินชีวิตไม่สามารถก้าวต่อไปได้ แต่พระองค์กลับสำแดงความหมายของอากาเป้ที่แท้จริงครับด้วยการตรัสว่าฟิเลโอ เพื่อเปโตรจะได้เข้าใจว่า ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขนั้น หมายถึงการยอมทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือให้เขาได้หลุดพ้น จากบาดแผลลึกตรงนั้น และนี่แหละครับคือความหมายที่แท้จริงที่พระองค์ต้องการเยียวยา ที่พระองค์สำแดงเขาเห็นว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตในฟ้าสวรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของพระองค์แต่พระองค์ไม่เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นจะต้องยึดถือและพระองค์ทรงเสียสละพระองค์เองกลับมาลงในสภาพทาสของมนุษย์ยอมทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือทุกๆคนและรวมถึงตัวเขาด้วยและนี่แหละครับคือสิ่งที่พระองค์ต้องการ ให้เขาดูแลลูกแกะของพระองค์แบบนี้ พี่น้องครับและเมื่อความรักของพระเยซูคริสต์ได้ไหลท่วมท้นจิตใจของซีโมนเปโตร เปโตรจึงเข้าใจแล้วว่าความรักของพระองค์นั้นสามารถเยียวยารักษาได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งบาดแผลลึกในใจของเขาและเราจึงอนุมานได้ว่าเขาได้รับการเยียวยารักษาตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา และหลังจากนั้นครับ เปโตรก็ เป็นพันธกรอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้ ในพระคัมภีร์นะครับได้เขียนไว้ว่าบนเปโตรที่เรียกว่าศิลานี้ถูกเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากซีโมนที่แปลว่าไม้อ้อที่อ่อนไหวกลายเป็นเปโตรเป็นศิลาที่เข้มแข็งได้เพราะพระองค์จะสร้างคริสตจักรของพระองค์ไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยชนะเหนือคริสตจักรไม่ได้ หลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เปโตรก็ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าออกไปครับกว่า 3,000 คนเชื่อพระองค์ในคราวเดียวกันอ่านได้เลยครับกิจการบทที่2ข้อ41เปโตรได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างครบถ้วนสมบูรณ์คือเป็นผู้นำคริสตจักรโดยรวมทั้ง ชาวยิวและต่างชาติให้เข้ามาอยู่รวมกัน และถึงแม้ว่าเปโตรไม่ได้บอกรักพระเยซูว่าอากาเป แต่ การกระทำก็สำคัญกว่าคำพูดเสมอไม่ใช่หรือพี่น้อง ในช่วงท้ายของชีวิตนั้น เปโตรถูกประหาร บนกางเขนแต่ท่านได้ขอร้องให้นำกางเขนนั้นกลับหัวครับ เพราะท่านคิดว่าท่านไม่คู่ควรที่จะเสียชีวิตที่จะตายแบบเดียวกันกับที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชน นี่แหละครับคืออากาเป้ของแท้ อากาเป้ที่เต็มไปด้วยความเสียสละ และถ่อมใจเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่ถ่อมพระทัย เพื่อเราทุกคน พี่น้องครับ เชื่อว่ามีบางท่านในที่นี้ กำลังมีหัวใจที่แตกสลาย อาจจะมาจากพิษเศรษฐกิจ อาจจะมาจากการงาน อาจจะมาจากเชื้อโรคระบาดหรือการเจ็บป่วยใดๆก็ตาม หลายท่านอาจจะผิดหวังไม่ว่าจะเป็นกับคนที่ท่านรักคนที่เป็นครอบครัวของท่านคนที่ท่านเคยไว้ใจท่านอาจจะผิดหวังกับความไม่เข้าใจในชีวิตความไม่ยุติธรรมในชีวิตหรือแม้กระทั่งท่านอาจกำลังผิดหวังกับการรับใช้อยู่ก็ได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเยียวยารักษาหรือแม้ว่าท่านอาจจะผิดบาป รู้สึกผิดกับตนเองเหมือนกับซีโมนเปโตรท่านก็สามารถหาพระองค์ได้เช่นกันเพราะว่าพระองค์จะทรงรักษาท่านพระองค์ทรงรักท่านจริงๆด้วยความรักแบบอากาเป้ความรักที่ยอมเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกและตายแทนท่านและที่ต้นไม้นั้น นั่นก็คือไม้กางเขนบาดแผลของพระองค์จึงทำให้เราทั้งหลายได้รับการรักษาให้หายขอความรักของพระองค์ที่ท่วมท้นในชีวิตของซีโมนเปโตรและเปลี่ยนเขาเป็นคนใหม่จะเข้ามาในท่วมท้นในชีวิตของท่านและเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เช่นกัน เราอธิษฐานทูลขอสิ่งเหล่านี้ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงรักษา หัวใจที่แตกสลายของพี่น้องได้ ขอบคุณพระองค์จริงๆผมอยากจะบอกดังนี้นะครับเมื่อคุณได้รับการรักษาให้หายแล้วคุณไม่ต้องจมกับความรู้สึกเดิมๆอีกต่อไป คนที่นอนไม่หลับขอให้นอนให้หลับเพราะว่าคุณสามารถพึ่งพิงในพระองค์ได้เสมอและความรักของพระองค์นั้นได้ท่วมท้นได้ขับไล่ความกลัวทั้งสิ้นไปและต่อไปนี้ครับ เราจะมีชีวิตที่เป็นพร เราจะประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างตามพระคำของพระเจ้าเราจะประกาศพระนามเราจะช่วยเหลือผู้อื่นเราจะทำตนให้สมกับเป็นบุตรของพระเจ้าให้สมกับที่พระองค์ทรงรักเราให้สมกับที่เราเป็นลูกแห่งแผ่นดินสวรรค์ ประกาศพระนามของพระองค์ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก ดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ไปจนสิ้นลมหายใจ ขอพี่น้องได้รับพระพรมากยิ่ง30 60 90 100 เท่า ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดี